อันนี้คือจุดเช็คอินที่แบบว่าเป็นทางผ่านระหว่างไปบ่อเกลือนะคะ
วิวดีมากชอบความทุ่งนา feel ญี่ปุ่นจริง ๆ เลยอะ
เป็นที่ที่มีที่เดียวในโลกนั่นก็คือบ่อเกลือสินเธาว์นั่นเอง เกลือสปาขัดผิวนุ่มมาก ขาวมาก ไม่ได้เค็มเหมือนเกลือสมุทร ตรงนี้คือเครื่องพริกแกงที่ทางร้านทำเองนะ ใหญ่อลังการเป็นปลาทอดนะทุกคน นี่อ่างออนเซ็นอยู่ในห้อง มีหมูกระทะด้วย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ EarnEve Channel นะคะ คลิปนี้เอิร์นจะพาทุกคนไปทัวร์อำเภอบ่อเกลือนะคะ เป็นอำเภอที่ดังมากๆนะคะ ของจังหวัดน่านรวมถึงธรรมชาติที่สวยงามของบ่อเกลือเอิร์นก็จะเอามาให้ทุกคนได้ดูกันในคลิปนี้นะคะ เอิร์นเนี่ยมาจากตัวเมืองน่านนะคะ จุดเช็คอินทางผ่านของเราก่อนที่จะไปถึงบ่อเกลือนั่นก็คือถนนหมายเลข 3 ค่ะ เป็นถนนชื่อดังเลยนะทุกคนที่ไม่ว่าใครมาเมืองน่านแล้วจะไปบ่อเกลือก็คือต้องเช็คอินถนนนี้นะคะ ก็ไปดูกันว่าความสวยงามแล้วก็ความแปลกถือว่าเป็นถนนที่แปลกนะจะถ่ายรูปสวยแล้วก็เจ๋งเบอร์ไหนก็ไปดูกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะถึงแล้วถนนหมายเลข3สวยมาก อากาศดีมาก 8 โมงนะคะ แต่ว่า 25 องศาทุกคนต้นเดือนตุลานะคะ ช่วงที่เอิญมา สวยมาก อันนี้คือจุดเช็คอินที่แบบว่าเป็นทางผ่านระหว่างไปบ่อเกลือนะคะ คือนักท่องเที่ยวจะมากันเยอะมากๆนะคะ เราว่าแนะนำให้มาช่วงเช้านะคนก็จะได้ไม่เยอะนะคะ เสร็จแล้วทุกคนสวยมากไปถ่ายรูปเล่นมานี่คนเริ่มเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเวลาแบบช่วง8โมงกว่าๆเกือบ8โมงครึ่งก็คนเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่หมายถัดไปกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้เอิญก็มาอยู่ที่คาเฟ่อาเกโอะนะคะ เป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น น่ารักมากๆมันก็มีการสั่งขนมเครื่องดื่มมากินเยอะเลย เดี๋ยวตอนนี้กำลังรออยู่นะคะ เป็นคาเฟ่ญี่ปุ่นที่ด้านหลังก็จะมีลำธารเล็กๆข้างหลังด้วยนะคะ คือถ้าช่วงที่น้ำน้อยเนี่ยเหมือนน่าจะลงไปนั่งเล่นได้ด้วยจะมีโต๊ะนั่งให้ แต่ว่าเอิญมาช่วงเนี้ยน้ำน่าจะเยอะก็เลยลงไปไม่ได้นะคะ ก็ได้เท่าที่เราเก็บภาพมาให้ทุกคนดูเลย ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่น่ารักแล้วก็แบบอบอุ่นมากๆ วิวดีมากชอบความทุ่งนา feel ญี่ปุ่นจริง ๆ เลยอะติดแค่ว่าไม่เหมือนกันตรงที่อากาศค่ะ อย่างเดียวเลย อากาศประเทศไทยค่ะ ยำหมูโย กับเฟรนช์ฟราย มาแล้วนะคะของหวานเราสั่งเป็นครอฟเฟิลนูเทลล่าแล้วก็น้ำนี่สั่งเป็นมัทฉะส้ม นี่มีส้มตรงนี้ด้วยอัญชันน่ารักมากๆของพี่แบงค์สั่งเป็นนมกล้วยปั่นคนเดี๋ยวลองมาชิมว่าอร่อยไหม ที่นี่นะคะจะดังมัทฉะนะทุกคนกับอเมริกาโน่ที่เอิญสั่งมาเป็นมัทฉะส้มอร่อยมากกลิ่นหอมมัทฉะมีความเปรี้ยวๆหวานๆของส้มอ่ะนี่ดีมากสดชื่นมาก จะลองกินครอฟเฟิลแล้วนะคะ ไม่ใช่ทรัฟเฟิลไม่ใช่วาฟเฟิลทรัฟเฟิลถูกแล้ว <laughs> นูเทลล่า มันคือครัวซองที่เอาไปใส่เครื่องทำวาฟเฟิลเลยกลายเป็นครอฟเฟิล ดีอะ ชอบอะครัวซองเลยอะแล้วก็ไปบีบในนั้นอะ
นั่นคือแป้งครัวซองอ่ะ เออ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 
นูเทลล่าคือจุกมากแบบให้แบบไม่งกเลยทุกคน เสียงลำธารคือดีมากอะ ชิลมากเลยอะ
แล้วเพลงที่ร้านก็คือเข้ามาก
จริง
กับความ slow life
ดื่มด่ำกับคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่เอกาโอะคาเฟ่นะคะ คาเฟ่อบอุ่นหัวใจเหมือนไปญี่ปุ่นชอบมาก ทุกคนควรมานะคะหนึ่งในคาเฟ่ที่บ่อเกลือเลย ถ้าใครขับผ่านใครจะไปบ่อเกลือก็คือจะได้ผ่านคาเฟ่นี้แน่ๆ ให้แวะกันมานะคะ น่ารักมากๆจริง และสถานที่ถัดไปนะคะ จุดที่ 3 ของเที่ยวอำเภอบ่อเกลือของเราเนี่ย ขอบอกก่อนเลยว่าที่นี่ก็คือเป็นที่ที่มีที่เดียวในโลก ต้องบอกว่าในโลกนะคะ นั่นก็คือบ่อเกลือสินเธาว์นั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้เอิญก็มาถึงแล้วนะคะบ่อเกลือสินเธาว์หรือว่าบ่อเกลือโบราณที่เดียวในโลกที่เป็นเกลือภูเขานะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นบ่อเกลือโบราณจริง ๆ เลย แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงนี้เรามาช่วงที่เข้าพรรษางดการผลิตเกลือนะคะ ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของที่นี่ ออกพรรษาปุ๊บก็จะผลิตเกลือตามปกตินะคะ มาลองเกลือสปาขัดผิว นุ่มมาก หอมด้วย ขาวมาก ไม่ได้เค็มเหมือนเกลือสมุทร
ใช่ค่ะเป็นพีระมิดหยิบ
แล้วดอกกับอันนี้คืออะไรคะ
ต่างกันที่วิธีทำด้วย
แต่เค็มเหมือนกัน กินเหมือนกันเหรอคะ
กินเหมือนกันค่ะทำกับข้าวได้
นี่นะคะ ตัวนี้คือดอกเกลือจะเป็นเหมือนทรงพีระมิดเลย ใช้เวลาต้ม 24 ชั่วโมงนะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเกลือธรรมดาจะ 5-6 ชั่วโมงนะคะ จะต่างกัน คนนี้เขายังไม่หยุดช้อปปิ้งเลยอะทุกคน
ถ้ามันอันเล็กพอดีจะแจกแน่
สินค้านะคะ
นี่เท่าไหร่ 50 บาท
ตอนนี้นะคะคือที่บ่อเกลือสินเธาว์เนี่ยก็จะเป็นแบบชุมชนแล้วก็จะมีสินค้าโอท็อปขายเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์เกลือเยอะแยะมากมายเลยทุกคนช็อปมาเยอะมากนี่เห็นถุงๆนั่นเลยนั่นเลยช็อปมาเยอะมากมีแต่ของแบบน่าซื้อไปฝากนะคะของดีด้วยนะมีแห่งเดียวในโลกมาด้านหลังเนี่ยก็จะมีลำธารน่ารักลงไปเดินเล่นได้ด้วยนะทุกคนนี่ เห็นปลาไหมทุกคน หลังจากที่เราไปช้อปปิ้งกันที่บ่อเกลือสินเธาว์แล้วนะคะแน่นอนมาถึงนี่แล้วเราต้องมาสปาเกลือกันหน่อยละทุกคนจัดไปเลยนี่ก็บอกให้เอาส้นเท้าลงก่อนซึ่งน้ำที่เราแช่นะคะก็จะเป็นสีดำๆนี่คือกากกาแฟรวมถึงก็จะมีสมุนไพรอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยใครแบบว่าอยากได้ความผ่อนคลายใครมีกลิ่นเท้าพี่ก็แนะนำให้มาได้นะคะ ทุกคนค่ะหลังจากที่เราไปสปาเท้าตรงบ่อเกลือสินเธาว์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะบอกว่าประทับใจมากๆเพราะว่าแบบน่าเสียดายที่เรามาตอนช่วงเข้าพรรษาเขาเลยไม่มีการแบบต้มเกลือให้เราได้ดูกันจะได้เห็นแต่บ่อแต่ว่าตรงนั้นก็จะมีของขายเยอะเต็มไปหมดเลยทุกคนแล้วของดีๆทั้งนั้นเลยนะคะไปลองสปาเท้าทุกคนทั้งขัดทั้งนวดคือแบบหลับไปเลย1ชั่วโมงเต็มๆจริงๆมันประมาณแบบ 3-40 นาทีราคาไม่แพงเลยทุกคนแนะนำว่าอยากให้มาจริงๆแล้วตรงบ่อเกลือใกล้ๆกับบ่อเกลือสินเธาว์เลยร้านที่เอิญมาอยู่ตรงนี้คือร้านหัวสะพานบ่อเกลือค่ะทุกคนคือเป็น user choice ด้วยนะของ LINE MAN วงในนะคะก็เป็นร้านดีร้านเด็ดที่คนแถวนี้แนะนำเลยแต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์มากๆก็คือบรรยากาศเข้ามาไม่นึกว่าแบบจะมีลำธารแบบนี้แล้วอากาศคือดีมากร้านตกแต่งแบบน่ารักมากๆทุกคนเหลืออย่างเดียวคือเหลือมาชิมว่าอาหารจะอร่อยขนาดไหนนะคะอาหารเนี่ยจะมีให้เลือกไม่เยอะนะก็จะเป็นเหมือนของเด็ดของพื้นเมืองของที่นี่เลย มันดูเป็นแบบไส้อั่วชุ่มๆอ่ะ น่ากินมาก ปลาระเบิดใช่ตรงนี้คือเครื่องพริกแกงที่ทางร้านทำเองนะใหญ่อลังการเป็นปลาทอดนะทุกคนแล้วก็กะหล่ำปีน้ำปลานะคะอันนี้ก็คืออยากกินเองส่วนตัว ปลาลวก ว้าว คือแบบเครื่องพริกแกงอร่อยแบบอร่อยมากอ่ะ ดีใจอ่ะคือร้านอาหารที่มาอร่อยทุกร้านจริงๆถัดมานะคะแกงฮังเลนี่
แกงฮังเลหมูเปื่อยมาก เหมือนมันจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่รสชาติแบบหอมๆหวานๆมันๆ เครื่องแกงอร่อย เดี๋ยวหลังจากที่เราทานอาหารคาวเสร็จปุ๊บ เราจะไปทานอาหารหวานต่อนะทุกคนที่คาเฟ่ค่ะ คาเฟ่นี้คือวิวแบบว่าหยุดลมหายใจ และอยากจะหยุดเวลาเลยอะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ที่คาเฟ่นะคะ
ที่ถัดมานะทุกคนเห็นไหมบอกแล้วว่าที่นี่สวยจริงๆนั่นก็คือหลงเขาคาเฟ่นะคะ พื้นที่ใหญ่มากและที่สำคัญเลยคือพื้นที่เขาติดลำธารคือหลายที่ในบ่อเกลือเนี่ยส่วนใหญ่จะติดลำธารทั้งนั้นเลยนะคะความที่มันติดลำธารเนี่ยมันจะมีความแบบชุ่มชื่นนะทุกคนแล้วเป็นแบบว่าคาเฟ่นั่งชิลนั่งปล่อยใจสไตล์แคมปิ้งนะคะจริงๆคาเฟ่นี้เหมือนญี่ปุ่นนะน่ารักมากแล้วก็ตรงนี้นะคะมีสั่งเครื่องดื่มมาแล้ว2แก้วตัวนี้ก็จะเป็นหลงเขาบลูนะคะ ผสมอะไรสักอย่างสับปะรดอะอะไรสักอย่างจำไม่ได้แต่อันนี้คือโกโก้ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ชีสเค้กหน้าไหม้ มันคือนุ่มมาก ว้าว มาถึงที่พักของเรากันแล้วทุกคนที่พักน่ารักมากมินิมอลมากที่เรามาพักกันที่น่านในวันนี้นะคะบ่อเกลือนั่นคือ Ark 39 น่านฟูยุยาซุมินะคะที่นี่คืออยู่ที่อำเภอบ่อเกลือเลยทุกคนบรรยากาศก็คือน่ารักมากๆอันนี้คือสไตล์การตกแต่งของห้องนะคะเปิดประตูออกมากั้นระหว่างแบบห้องนงห้องน้ำแล้วก็ตรงที่เป็นมินิบาร์นะคะมาอยู่ในโซนเตียงมีที่นั่งเล่นนะคะโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ตู้เสื้อผ้าของเราไปดูว่ามินิบาร์มีอะไรบ้างนะ โอ้เย่ที่นี่มีมาม่าด้วยทุกคน ข้างในนี้ไม่มีอะไรมีน้ำเปล่าสิ่งอย่างเดียวแยกส่วนกันนะคะสำหรับห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำแบบ shower แต่ทีเด็ดของห้องนี้ก็คือด้านนอกค่ะโอ้ย มีอ่างออนเซ็นอยู่ในห้องอย่างนี้มีเต็นท์อยู่ในห้องแบบนี้แล้วตอนเย็นนะทุกคนสามารถแบบว่าเอาของกินมานั่งกินอะไรตรงนี้ได้เดี๋ยวตอนเย็นๆนะเดี๋ยวเราจะมาแช่อ่างออนเซ็นตรงนี้กันบรรยากาศคงจะดีสุดๆเลยอะเพราะว่าที่บ่อเกลือเนี่ยอุณหภูมิก็อยู่ประมาณตอนกลางวันนะคะประมาณ25องศา26องศาผมไม่ได้นอนเต็นท์นานมาก เฮ้ยดีอะมีฟูกที่นอนคือในนี้พร้อมแล้วจบเลยเราไม่ต้องขนของอะไรมาเอง ว้าว เฮ้ย ตอนเช้าก็จะมีทะเลหมอกด้วยนะทุกคน และเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆโรงแรมกันนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้เอิญก็มากินข้าวเย็นแล้วนะคะ จะบอกว่าที่ Arc 39 เนี่ยมีหมูกระทะด้วย แต่ว่าหมูกระทะตรงนี้เนี่ยจะต้องสั่งจากด้านนอกเข้ามานะคะ แต่ว่าทางโรงแรมจะจัดการให้นะคะ ซึ่งบรรยากาศก็คือดีมากๆนะทุกคน กินหมูกระทะท่ามกลางที่เหมือนแบบภูเขาโอบอ้อมตัวเราอะ ฟินมาก ดีมากจริงๆ
ขอพี่มาสักอันได้ไหมเออแล้วไปหยิบ
นี่หมูกระทะนะคะ ดีมากทุกคน เช้านี้นะคะ เอิญพาทุกคนมาดูจุดชมวิวที่ ต้องบอกว่าหยุดหายใจเลยทีเดียว จุดชมวิวนาขั้นบันไดค่ะ มาตอนช่วงประมาณ 7 โมงเช้าทุกคน ไม่มีคนเลย บรรยากาศอะคือเหมือนต่างประเทศมากๆทุกคน มันเป็นแบบขั้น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 แล้วแบบเขียวชอุ่ม ได้ยินเสียงวัวมอมอมออะมันให้ feel แบบ ต่างจังหวัดที่เรารู้สึกว่ามันสงบมากๆนะคะ สวยมากทุกคน แล้วตรงจุดชมวิวเนี่ยเขาก็มีที่ให้เรานั่งดูวิวตรงนี้ด้วยนะทุกคน คือถ้าตรงนี้แบบมีกาแฟเนี่ยแบบ จะจึ้งมาก ถ้าฝนตกเมื่อวานนะเช้าเนี้ยหมอกต้องเยอะมากแน่ๆทุกคน เพราะว่าตอนเนี้ยหมอกก็คืออยู่ไกลๆเลยนะ นี่นะคะ หมอกเนี่ยอยู่ไกลๆแล้วก็อยู่แถวๆนู้นแหละ เห็นไหมคะ ขนาดมาตรงนี้ก็คือแบบคือพระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้ว แล้วเขียวชอุ่ม ให้เราได้เห็นแบบมีแสงพระอาทิตย์ส่องหน่อย ให้เราได้เห็นความเขียวชอุ่มของทุ่งนาเนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ คือทุ่งนาขั้นบันไดที่บ้านเวนเนี่ยนะคะ อยู่ห่างจากที่พักเอิญที่บ่อเกลือเนี่ย The Ark อะค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงทุกคน ถามว่าไกลไหมก็ไกลนะ เพราะว่ามันเป็นขึ้นเขาลงเขาทุกคน แล้วในส่วนของนาขั้นบันไดบ้านเวนเนี่ยมันอยู่ตรงบ่อเกลือเหนือ แสดงว่ามันจะขึ้นมาจากที่พักของเรามาทางเหนืออีกนะคะ ก็จะอยู่สูงขึ้นมาหน่อยก็เลยจะได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้เลย แต่ต้องบอกเลยว่าเป็นครึ่งชั่วโมงที่คุ้มค่าจริงๆ สวยมากๆ สำหรับทริปน่านบ่อเกลือต้องบอกว่าเป็นการเที่ยวน่านครั้งแรกของเอิญเลยนะคะ น่านเป็นที่เที่ยวภูเขาที่เหมาะกับการมาพักมาฮิวใจมากๆเลยนะทุกคน จะบอกว่าคลิปน่านยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าที่น่านสปันนะทุกคน อย่าลืมนะคะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เอิญนะคะ และเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ